อย เพราะว่าไม่เคยมีคดีฆาตกรรม มีแต่จับไพ่จับไฮโล พอมาเจอปืนย่านปืนกดปืนว่าเปลี่ยนเลยมือดีนะครับผมต้องขอบคุณ FC หน้าเวที แล้วก็ทางไลฟ์สดนะครับผมเกือบ 9,000 เกือบหมื่นท่าน วันนี้ดีใจมากที่ทุกคนให้กำลังใจทีมงานบ้านโตเกียวมิวสิกขอบคุณทุกๆฝ่าย ขอบคุณทุกๆแผนกเลยนะครับ จะไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าพวกเราคือโตเกียวมิวสิกนะครับโตเกียวมิวสิกคือทุกคนที่นี่ที่อยู่ในอาคารโรงละครของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจทุก EP ดาวมงดราม่าอย่างพี่น้องกับมองผ่านไป เราโฟกัสคือโตเกียวมิวสิกนะครับผมทุกคนหักกันแพ่งกันบ่มีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับผมหักโตเกียวมิวสิกอย่าทะเลาะกันพี่น้องเด้อขอร้องหลายๆนะครับผมบอกได้ไงว่าโตเกียวมิวสิกนี่คือ ยามมีศึกเราช่วยกันรบ ยามสงบเรารบกันเอง นี่คือคอนเซปต์ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ช่วงนี้เราไม่ค่อยมีศึกเนาะ เราไม่ค่อยมีศึกเลย เราก็เลยรบกันเองนิดนึง มันเป็นธรรมชาติ เพราะแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกัน meeting นะครับผม meeting โตเกียวมิวสิกผมจะทำมวยทะเลแต่ละบ้านฮักให้มาตีกันเอง ในน้ำให้แบบ <laughs> เบาเล่นเบาเล่นเด้อแล้วก็ขอบคุณแล้วก็นักแสดงสมทบของเรารับเชิญในค่ำคืนนี้ น้องคำแนมนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนานุ่นด้วยในค่ำคืนนี้เอื่อยบ้านมากเพราะว่าเพิ่งคลอดลูกเอาดอกแห่เกาทักทายพี่น้องขอบคุณพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะทุกคนคำแนมนะคะฝากกันดูหน่อยนะคะ
ขอบคุณทุกๆคนเลยครับพี่น้อง EP 14 ผ่านไป EP 15 เดี๋ยวเราเจอกันครับพรุ่งนี้เราออกคอนเสิร์ตเนาะพรุ่งนี้เรามีการทำการแสดงที่โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นครับโตเกียวมิวสิกเต็มรูปแบบในผับในร้านสถานบันเทิงกลางคืนเนาะอ่ะเพราะว่าอะไรอย่างห่างคำคืนนี้เขามียังอีกหลายรายการเลยศิลปินรับเชิญละกะแดนเซอร์ใหม่
อ่า อ่า
ที่รอเปิดตัวอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวให้น้องๆศิลปินนะครับได้พักผ่อนด้านหลังเวทีเดี๋ยวเราจะมาพบกับแขกรับเชิญขอเสียงปรบมือส่งน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ
สู้ๆ